คลิปนี้จะมาพับเย็บชายเสื้อเชิ้ตนะคะ ชายเสื้อเชิ้ตที่มันเป็นโค้งนะคะ อันนี้เราตัดก่อนแล้วไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่จะมาบอกวิธีเย็บ วิธีเย็บของช่างซ่อมผ้านะคะ ก็จะจับเลยนะ จับเลยหนึ่งครั้งนะคะ พับเล็กๆ พับหนึ่งตีนผีเนี่ยหนึ่งครั้ง แล้วก็ม้วนพับไปอีกทีหนึ่งนะคะ เย็บประมาณหนึ่งตีนผีของเรา แล้วเราก็จับนะคะ จับหนึ่งครั้งแบบนี้ แล้วเราก็เดินจักรไปเรื่อยๆนะคะ เสื้อเชิ้ตถ้าหากว่ามันโค้งมาก เราจะต้องเย็บข้างหน้าก่อนข้างหลังก่อนแล้วค่อยมาเข้าตะเข็บข้างนะคะ ถ้ามันโค้งแบบโค้งอย่างนี้เลยโค้งลึกๆขึ้นมาอย่างเงี้ย เราจะต้องพับก่อนแล้วค่อยมาเข้าข้างนะคะ แต่ถ้ามันโค้งไม่มากเราก็พับได้เลย วิธีพับที่ไม่ให้ผ้ามันเขาเรียกอะไรนะ บิดหรือว่าริ้วนะคะ คือเวลาเราพับเนี่ย เราดึงตัวเสื้อนะคะ เข้ามาหาตัวเรา แต่เราผลักตะเข็บที่เราจะเย็บเนี่ยเข้าไปหาเข็มนะคะ วิธีการ อย่าแบบเย็บแล้วให้มันถีบมาแบบนั้นไม่ได้นะคะตะเข็บมันจะบิดริ้วๆนี้เป็นเทคนิคนะคะที่แบบว่าลองทำลองผิดลองถูกมา เพราะว่าเมื่อก่อนเย็บก็จะริ้วเหมือนกัน ริ้วจนแบบว่า ไม่รู้จะแก้ยังไง ก็ลองทำแบบนั้นแบบนี้มาเรื่อยนะคะ ทั้งแบบรีดก่อนอะไรก็ทำนะ แต่ก็ทำก็ใช้ได้นะคะ วิธีคือพับรีดก่อนแล้วก็ค่อยมาเย็บ หรือว่าเย็บไว้เส้นหนึ่งก่อนเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่วิธีนี้เราคิดว่ามันเร็วดี เร็วแล้วก็สวยด้วย อันนี้คือตะเข็บที่เราเย็บแล้วนะคะ ข้างหลังเนี่ยคือตะเข็บที่เย็บแล้ว จับไม่ต้องยาวมาก จับทีละน้อยๆน้อยๆหน่อยๆ ถ้าใช้ตีนผีนะคะ ถ้าเราใช้ตีนผีที่ว่าม้วนเลยอะ เราจะต้องทำงานที่แบบว่าครั้งละหลายๆตัวแบบนั้นมันถึงจะคุ้ม แต่ถ้าเราทำแค่ตัวเดียว เสียเวลาเปลี่ยนตีนผีนะ โค้งยังไงก็เอาอยู่นะคะ มันอาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นสีดำ ส่วนตอนที่เราจะสุดเนี่ย ถ้าหากว่าตีนผีมันถีบ ตรงเนี้ยมันจะแหลมแหลมเลยมาใช่ไหม มันจะไม่พอดีนะคะ เนี่ยเราจะต้อง ผลักดึงตัวชิ้นเนี่ยเข้ามาหาตัวเราอย่างนี้นะคะ แล้วก็ผลักอันนี้เข้าไปนะคะ ให้มันสวนทางกันอะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันชอบถีบออกมานะคะ มันชอบถีบเลยมา แล้วมันจะทำให้ตะเข็บเนี่ยบิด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  ถ้ากรณีที่มันบิดนิดเดียว มันบิดนิดเดียวแบบเนี้ย ริ้ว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 นิดเดียวแบบเนี้ย เราเอาไปรีดก็หายนะ เนี่ย เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้เป็นผ้ายืด ออกยืดยืดอะพูดไม่ถูก เดี๋ยวเราลองไปรีดดูก่อนนะคะ มารีดนะคะ พอรีดเราก็เอาวางนะคะ วางบนที่รีด แล้วเราก็เอาเตารีดตบลงไปนะคะ อย่าถูไปมา เปิดเตารีดให้ร้อนนะคะ แล้วก็ตบลงไป วิธีการรีดนะ ไม่ต้องไปไถไปไถมาแบบนี้นะคะ ตบลงไปแบบนี้นะคะ เสื้อตัวนี้เขาเอาไปตัด ที่ไหนมาไม่รู้นะ แล้วเขาก็ น่าจะสั่งช่างว่าเอาหน้าสั้นหลังยาว ทีนี้ช่างเขาก็ตัดมา ให้หน้าสั้นหลังยาวนั่นแหละ อันนี้คือชายเดิมนะคะ อันนี้คือชายเดิม เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ อันนี้ชิ้นหน้า หน้าสั้น หน้าสั้นหลังยาว แต่เขาโค้งมากเกินไปนะคะ เขาโค้งมากเกินไปเนี่ย เวลาเย็บเนี่ยมันก็เลยบิดบิดแบบนี้นะ เนี่ย บิดบิดแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วเสร็จแล้วโค้งเยอะไม่พอ ก็ยังผ่าอีกนะคะ เนี่ย มันก็เลยมีปัญหา แล้วเขาก็เลยมาให้เราตัดเป็นแบบชายเท่ากันนะคะ เนี่ย เวลาลูกค้ามาบอกว่าทำหน้าสั้นหลังยาวอะ่ะ เราไม่จำเป็นต้องผ่าให้ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าจะผ่าบอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวกันนะคะ ไหนจะผ่าแล้วไหนจะโค้งแล้วไม่เกี่ยวกัน เราต้องแนะนำลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ต้อง ถ้าโค้งลึกแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องผ่านะคะ ต้องใส่แบบนั้น จะมาผ่าด้วยก็คุณก็ตัดตรงๆเลยดีกว่า ไม่ต้องโค้งนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ วิธีการเย็บชายเสื้อเชิ้ตของช่างซ่อมผ้านะคะ เย็บยังไงไม่ให้มันบิดเนาะ เนี่ยเพื่อนๆก็ดูนะคะ อันนี้คือของเรานะคะ อันนี้คือของเรานะ แต่เราไม่ได้โค้งเยอะหรอกเนี่ย แต่อันนี้คือของเขาของเดิม ในกล้องมันอาจจะไม่เห็นแต่จริงๆแล้วมันบิดมากเลยนะ เนี่ย แล้วก็เย็บเนี่ย คือมันทำให้ช่างทำยากมากอะ่ะ ช่างอาจจะเจียนเองตัวเนี้ย หมายถึงว่าช่างที่ทำมาก่อนเราอะนะ เนี่ย อันนี้ชิ้นหลังนะคะ เนี่ย ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าเรารู้วิธีทำมันไม่ได้ยุ่งยากเลยนะสำหรับงานซ่อมนะคะ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แค่นี้แหละจ้า